เฮ้ย ลำปางว่ะ เหนื่อยมาก เออ ใช่ เขาไอ้
เกิดมาเป็นกลุ่มมุมหา 20-30 ไง โอ้ เฮ้ย เราไม่ถึงบ่อน้ำทิพย์นี่หว่า
ไหนบ่อไหนครับ
มีบ่อน้ำทิพย์ด้วย
เมื่อกี้เราไปถึงไหนเองอะ
หินย้อยรูปสไลด์ว่ะ
เราก็สไลด์แล้วเลย
เมืองลับแล นคร
เมื่อกี้ลื่นไง นครลอยฟ้า
มันเมื่อกี้
นครลอยฟ้า
เมื่อกี้เราอยู่ที่ไหน จุดที่เราอยู่
ตรงนั้นไง
นี่เหรอ
หรือว่าตรงข้างล่างนี้วะ
ไอ้ที่
ข้างล่างนี่มั่ง ทางเข้าอ่ะ
กูยืนอยู่ตรงนี้แล้วกูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไง นี่เป็นทางออก
นอน
มันพูดได้ไงวะ ดูดิ กูยืนอยู่ตรงนี้แบบว่ากูอยู่ที่นี่ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง